สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องมีมุมพระเครื่อง ช่องรายการใหม่ฝากพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้มีพระบ้านมานำเสนอนะครับ พระบ้านพระเก่าเก็บ มีมานำเสนอเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน นี่นะครับ พระเก่าเก็บมีกล่องเดิมๆนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ เป็นช่องมือใหม่ฝากพี่ๆพิจารณาดูชอบ แล้วกดติดตามหรือแอดไลน์มาได้นะครับ ถ้าดูแล้วชอบ รายการที่หนึ่งผ่านไปนะครับ รายการที่สองเป็นเหรียญเก่า ไม่ทราบว่าที่ไหนเขียนว่ามงคลถาวร เป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับ เหรียญเก่าสวยคม เหรียญพระพุทธแบบนี้น่าจะปีลึกนะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน กุ น่าจะวัดขวางพิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อออกชินเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ เพิ่งหัดทำครั้งแรกการส่องอาจจะผิดพลาดไปบ้าง ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ว่าต้องทำยังไง ผมทำครั้งแรกครับ รายการที่สี่เป็นนางพญาพิษณุโลกนะครับ เนื้อหาเก่ามีมวลสาร นี่นะครับ เนื้อหาเก่าละเอียดนะครับ มีอายุครับ เป็นพระบ้านนะครับพี่ๆ รายการที่ห้า เป็นพระเนื้อผงคุกลักไม่ทราบที่นะครับ เนื้อเก่าแห้งมีอายุนะครับ แต่ว่าไม่ทราบที่นะครับ ว่าเกจิอาจารย์ที่ไหนครับ นี่นะครับ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ กรอบเก่าพระคมลึกนะครับ นี่นะครับ รายการถัดไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานปีหนึ่งห้า หลังกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้ได้เลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมแบบคนโบราณมาครับ มีอายุและเหรียญสวยคมนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุด วัดกาหลงนะครับ ปีสองพันเดี๋ยวนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นเหรียญลงยานะครับ เหรียญกระไหลทองลงยาสวยมากนะครับเหรียญนี้ ถ้าพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ บี เอ เอ็น เค สองห้าสี่สองสองเก้า นะครับ นี่นะครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ มียันด้านหลังนะครับ เนื้อผงคลุกลักลงทองนะครับ ถ้าสนใจแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ และลิงก์ไลน์อยู่ในใต้คอมเมนต์นะครับ รายการถัดไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เจ้าของเก่าบอกว่าเป็นวัดห้วยเขน จอบเล็กวัดห้วยเขนนะครับ ตรงนี้พระเก่ามีอายุมากนะครับ พระเก่าสวยเลยนะครับ นี่นะครับ แบบฉบับพระหล่อโบราณนะครับ บรรยายด้วยภาพทุกๆรายการนะครับพี่ รายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดท่าหลวง เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อโบราณ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มีพระมาฝากพี่ๆทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจรายการไหนก็ติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าใครฟังไม่ชัดเจน นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ บี เอ เอ็น เค สองห้าสี่สองสองเก้า เบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่หกห้าเจ็ดสี่แปด นะครับ รายการมีมุมพระเครื่องนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจติดต่อแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ